แซ่บบ่ เป็นคะน้าดอกนะ ไว้ถ้าผัดน้ำมันหอยก็ปลูกไว้ หอมอะไรทรงแปลกๆ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้ตำหมูยอเส้นข้าวโพดนะคะพี่น้องค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพด แซ่บๆ ตำแบบนัวๆ แซ่บๆ ไปเลยจ้ะ ฮ้อนๆ ต้องกินแนวแซ่บๆ นัวๆ เนาะพี่น้อง มาบัดนี้ แซ่บๆ นำกัน ผักข่อยมีคะน้า อัน อย่างติดพิษสบ <laughs> เด้อ ทาลิปสติก อันคะน้าข่อยเอาไปแช่น้ำแข็งแหม มันแบบกรอบ กรอบเย็น กรอบ อย่างติด อยากจะนำความงามความสวย อันเอาไปแช่น้ำแข็ง มันกรอบ แล้วก็หอม กาดกรอบ แนวกรอบๆ ผักกาดขาว อันข้าวโพดลวกที่อันทานไม่หมด <laughs> มาเด้อบัดนี้ ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เน้นข้าวปุ้นเด้ ข่อยเน้นอันข้าวโพด มาแบบแซ่บๆ นำกันจ้ะ แซ่บๆ นัวๆ คือเก่า อากาศมันร้อน ร้อนข้างนอกร้อนคัก 40 องศาได้มั้ง ผัวข่อยว่า กรอบ กรอบหวาน กรอบ เนื้อกรอบๆ ข้าวโพด กรอบจริงๆ เอาลอกกาบออก ตัดแช่แข็ง กับหยัง หมูมะนาวเนาะ แซ่บนัว หอม จากอิตาลีทางใต้ กรอบ นั่นขาวม่วง เผ็ด ก่อน หอมแดง หวาน นัวเจาะ มันข้าวโพดอยู่เลย บ่อยากลวกหลาย อันนะ เรื่องของเรื่อง อันกาดแก้วมื้อน่ะ สีสันน่ะ แซ่บบ่ เป็นคะน้าดอกนะ ไว้ถ้าผัดน้ำมันหอย ก็ปลูกไว้ มีข้าวโพดอ่อนด้วย หวาน ข้าวโพดคือเหลือง คือเสือ คนก็ข้าวโพด เห็นบ่ รสสีตำนัวเวอร์ บ่ได้ โอเค มันเยอะเว้ย คลิปอย่างมาเลย 9 นาทีแล้ว เดี๋ยว ไปละ คลิปมันยาว